ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ในเกม Dark Souls 1 Remaster กันนั่นเองนะครับใน part ที่ 10 นั่นเองนะครับผมนะก็หลังจากที่การที่เราเอากระมัง <laughs> อันนี้มาวางไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะก็มันจะทำการปลดล็อกทั้งหมด3สถานที่ด้วยกันเนาะแต่3สถานที่นั้นเรายังไม่ไปกันก่อนใน part นี้นะเราจะไปกันกับบอสอีกตัวหนึ่งก่อนซึ่งมันจะอยู่ทางด้านของโซนข้างใต้นู่นเลยซึ่งเอาละเราจะเอาตรงนี้ไงเลย warp ไปดิเออใช่เรา warp ได้แล้ว แน่ทำไมถึงลืมอะไรนี้กันโดยสถานที่เราจะไปกันนะครับผมเราจะอยู่ที่เมืองข้างใต้ตรงนี้เลยนั่นเองนะก็คือให้เรา อยู่กองไฟแรกแล้วเดินออกมาเลยเดินตามทางมางี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค แต่แล้วเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเราจะเจอกับลิฟต์ตัวหนึ่งเนาะก็คือลิฟต์ที่เราเคยลงกันเมื่อตอนไปใบทาวแหละตอนไหนก็ไม่รู้นานละตอนนั้น เอาละให้เราลงลิฟต์ไปเลย แล้วเราก็จะไปเจอกับเมืองต่อไปที่เราต้องไปสำรวจกันนั่นเองนะนั่นก็คือเมืองของ New Londo Ruins นั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลยถึงแล้วทุกคนนะ เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าจะ ลากเลือดกันหน่อยนะทุกคนนะเพราะมันมี ผี ใช่ทุกคนผี แล้วเราตีผีไม่เข้านั่นคือปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ โดยการที่เราจะไปตีผีเข้าได้คือเราต้องมีไม่ใช่อันนี้นี่มันดาบอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยจำกำว่าวู้ฮู้ เร็วของเร็วของ อันนี้ครับเป็นมือนี้นะคือถ้าเกิดเราใช้ปุ๊บเราจะสามารถตีพวกผีเข้านั่นเองนะ เอาละเรามากดใช้กันเลย ไหนเอ่ย ใช่เลย โดย buff อันนี้จะไม่อยู่ถาวรนะทุกคนนะก็มันหมดได้นะแต่กันก็รีบหน่อยก็ดีแต่มันอยู่นานอยู่แหละมันเลยไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก โดยโซนนี้ค่อนข้างที่จะใช้คำว่ากว้างพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราพอรู้วิธีการวิ่งทุกอย่างมันก็จะเร็วขึ้น พอตัวเลย นี่ครับผีทุกคนนะ วู้ธรรมดาผีไม่ได้เก่งอะไรมากครับมันทะลุกำแพงได้ดูทุกคนมาตีทะลุกำแพงไอ้ขี้โกงในตีเข้าไป ตัวครับมันจะมีของชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นั่นก็คือในส่วนของ Firekeeper Soul เอาไว้อัปเกรดยาเราให้มันคิวแรงๆนั่นเองนะมันจะอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ นี่ไงตรงไปเลย อย่าไปกลัวนะทุกคนนะให้เราตรงไปเลยเห็นคานไหมทุกคนเห็นคานนี้ไหมให้เราเดินตรงมาเฉยๆอย่างนี้เลยหลบไป นี่ครับ Firekeeper Soul ไปได้เวลาโอ้ ตกใจดิ ไปกันต่อเลยโดยวิธีการไปที่เราไปครับคือเราขึ้นบันไดนี้มาเราจะ เข้าสู่ตัวเมืองโดยแบบโดยสมบูรณ์ละเอาละ ตรงนี้นั่นเอง โอ้เมืองนี้ผีค่อนข้างที่จะมากมายเลยนะ ตีเข้าไป ความจริงเราวิ่งฝ่าเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนไม่อยากสู้มันฝ่าได้ แต่มันน่าจะเสี่ยงกันหน่อยละ เพราะตรงนี้เยอะมากโอ้ยโดนตี ทุกอย่างที่คนเห็นเลยมันเยอะ มากๆ ให้เรารีบเคลียร์ให้หมดก่อนที่มันจะทำอะไรไปมากกว่านี้ เพราะอย่างที่คนรู้ว่ามันทะลุกำแพงได้แล้วทุกคนนะมันจะตามเราไปแบบทุกที่ทุกทางที่เราเดินไปอะ เอาละต่อไปลงมาอะไรตรงนี้ โอ้ลงทางลัดเลยขี้เกียจลงบันไดเย่ แล้วก็อันนั้นของอะไรเอ่ย โย่ เราก็ไม่ต้องสนใจตัวนั้นก็ได้นะทุกคนนะมันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรตรงนี้นี่เราไม่หลงกดรอบที่ร้านหรอกไอ้บ้าไปก็ไปไป โดยมีนะก็ไม่ได้ใช้ละเก็บมาไหมก็ไม่รู้ แต่ช่างมาเถอะครับมันไม่ใช่ปัญหาของเราเนาะก็โอเคไปที่ต่อไปกัน โดยจุดต่อไป ตรงนี้ใช่ ลาก่อน ลาก่อน โอเค thank you เดินเข้ามา แล้วเราก็ไปกันข้างบน โอ้ โอ้ผี drop ของให้ด้วยแต่เราไม่รู้มันคืออะไรเราไม่ได้ไปดูตรงนี้เดี๋ยวเราไปก่อนเป็น ทางลัดเนาะ เราไปก็ของปลายทางตรงนี้ เฮ้ย ตัวนี้ลืม ไปว่ามันมีตรงนี้ด้วย ช่างมันเถอะครับทุกคนนะมันทำอะไรเรามากไม่ได้หรอกมันก็แค่ผี มันก็แค่ผี อ่ะ ต่อไปครับทางนี้ถ้าจำไม่ผิดว่าน่าจะทางนี้ เย้ยทางล่างก็มี เอาละ ตรงนี้ละผมขอทวนกันนะนี่ไงครับตอนเราไปคุยกับไอ้คนนั้นเนาะ ซึ่งเราสามารถใช้วิธีเร็วนั้นได้คือการ <laughs> ใช้ธนูสอยเขานะแต่เรา ไม่ทำอะไรบ้าๆงั้นหรอกนะทุกคนนะจริงไหม โอ้ตกใจเลยว่าหลุมไม่มีอะไรครับทุกคนนะตรงนี้ก็แค่ทางไปเฉยๆถ้าทุกคนไปไม่ได้ทุกคนเดินฝ่าเลยมันก็ได้แล้วทุกคนนะแต่ดูดิ โย อะไรครับทุกคนนะอาจจะแหลกจริงๆนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เอาละครับนะทุกคนนะมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราไม่สนใจอะไรก่อนไปเก็บของดีกว่านะของเราไม่รู้มันคืออะไรแต่มันน่าจะเป็นของที่เราได้ใช้ในอนาคตแน่ๆหรืออาจจะไม่ได้ใช้ มันคือ immunity แจ๋วได้ใช้แน่ๆ หลบไป โอ้โอ้ ปีรันทุกคนตรงนี้เยอะมาก ตรงนี้เยอะมาก สวัสดีครับตัวไปเลยปึ๊บงี้เลยโอเคไปลุยกันต่อ ปึ๊บ จะขวางทาง เก็บของก่อนถือของ แหวน Ring of Sacrifice ฟ้า บันไดอยู่ไหน ผมจะทำไปต่อละ พี่ว่านะ อะไรตัวนั้นเราจัดการก่อนดีกว่าตามันแดงมันอันตรายโคตรๆเลย ปากจะลอง อย่าหา เอาละครับต่อเรายังคงนี่ไงบันไดทุกคนเจอละ เอ๊ะอยู่ตรงนี้นี่เอง ปึ๊บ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 เอาละครับทุกคนนะเราก็จะขึ้นบนหลังคาของโบสถ์นี้ได้ละ โอเค ก็คุยกับเขากันเลย บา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 เรารีบมากไปกันเถอะได้กุญแจแล้ว แล้วอย่างนี้เราก็ต้อง ทำอะไรต่อนะนี่ไงตรงประคาคารตรงนี้ไม่ หอคอย เรียกงี้แล้วกันเนาะโอเค ให้เราทำอะไรเอ่ยกำลังทวนตัวเองอยู่ น่าจะขึ้นข้างบน อ้าว เรียบร้อยครับกุญแจเปิดละโอเค แล้วเราก็ต้องทำการตรงนี้ ดัน โอเคทุกคนเรียบร้อย และประตูนี้ก็เปิดออกนะดีนะทุกคนนะทำให้ระดับน้ำในเมืองนี้ลดลง แล้วก็ Welcome to New Zone ของ New Londo Ruins นั่นเองนะทุกคนนะก็เป็นโซนที่ กว้างพอสมควรเลย <laughs> โอเค โซนข้างล่างนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่น่าจะ ยุ่งยากกันอีกนิดนึงนะทุกคนนะก็ ต้องขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะก็ต้อง โอเคก็หลังจากดันในคันโยนี้เสร็จแล้วก็น้ำระดับน้ำก็ลดลงแล้วข้างล่างนี้น่าจะ ยุ่งเหยิงกันพอสมควรนะเพราะมันค่อนข้างที่จะเยอะเอาเรื่องเยอะ แต่ก็ต้องขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย เว้ย